อาจจะพ้นจากความทุกข์ได้ก็ความเพียร นะอันนี้หนทางดับทุกข์ได้ ก็คือ นะขยันหมั่นเพียรในการดับทุกข์อันนี้เขาก็ดับความทุกข์ที่คิดถึงนี่นะเขาก็มุ่งไปที่ ชาวราศีสิงห์นะ มุ่งว่ารักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวมุ่งมั่นตั้งใจ อันนี้เพศตรงข้ามนี้ก็ได้ทำงานเทคโนโลยีงานออนไลน์ประสบความสำเร็จมั่นคงมีชื่อเสียง สวัสดีค่ะเราจะไปต่อกันที่ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะวันที่1ถึง15 มีนาคม 2565 เริ่มกันที่คนโสดนะคะ ความคิดวิตกกังวลนะคะ ก็ไม่ปล่อยให้ความคิด มาทำให้พลัง การดำเนินชีวิต ติดขัดนะคะ ความคิดวิตกกังวลนะไม่ได้ช่วยให้เกิดอะไรดีขึ้นนะก็นำพลัง ของการมีความคิดจิตฟุ้งซ่าน ไปลงที่ ความเพียรนะคะ ทำให้พ้นจากความทุกข์ได้นะไปขยันหมั่นเพียรนำพลังที่เหลือเฟือเนี่ย ไปหาการเงินหาลาภผลกับหุ้นส่วนคู่ค้า การลงทุนการเปลี่ยนแปลงชีวิตในเรื่องการงานการบริหารการงานจัดการเองเลยก็จะได้ พบกับการเปลี่ยนแปลงพร้อมกับได้ วางแผนที่จะใช้ชีวิต ร่วมกันกับคนรัก พบรักที่ยังไม่เปิดเผยวางแผนเอาไว้นะคะอุปสรรคปัญหาก็จะผ่านพ้นไปพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นะคะ สามารถอดทนข่มกั้นได้นะคะเพื่อความมุ่งมั่นต่อไปอันนี้โอกาสได้รับชัยชนะ เป็นคนที่ร่างกายกำยำแข็งแรงนะคะสุขภาพดีมากทั้งชายและหญิง ชายหญิงนี่ก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับนารีอุปถัมภ์งานนี้ก็ทำให้ชีวิตสะดวกสบายนะคะงานศิลปะ มีอารมณ์โรแมนติกอ่อนไหวนะคะตกหลุมรักแหละค่ะวางแผนที่จะ ร่วมใช้ชีวิตกับคนรักแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยเพราะว่าอยู่ในช่วงของการสร้าง ความมั่นคงและรุ่งเรืองให้กับชีวิตด้วยความเข้มแข็งค่ะ จะมีการลงทุนต่อไปกับคนรักนะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส รู้จักตัวตนของตนเอง อันนี้ ไม่ลุ่มหลงนะคะไม่มีใครมาหลอกลวงได้นะก็ได้ ผ่านพ้นอุปสรรคไป เป็นคนเก่งค่ะไม่ยอมแพ้ กับชีวิต มีความสวยงามนะคะทั้งชายและหญิงนะบุคลิกดีค่ะ หญิงเก่งชายก็แกร่งนะคะ เกรงใจนะเกรงใจกันและกันนะคะ ความรัก ก็ อดทนข่มใจได้นะคะสยบความแข็งกร้าวไว้ได้ อันนี้ก็ได้รับความยกย่องประสบความสำเร็จกับการงานใช้ความเฉลียวฉลาดนะคะสติปัญญาเนี่ย ก็ถ้ามี ลูกหนี้ก็จะมี การเงินมาชำระนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็ มี ความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้สามารถควบคุม ไม่ทำอะไรตามใจตนเอง มีความสุขนะคะ ยิ่งทำบุญทำความดี ส่งเสริมบารมีแล้วปัญหาก็จะคลี่คลายอันนี้ก็จะได้แต่งงานนะคะคนโสดอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็คิดเหมือนกันนะ ความคิดจิตปรุงแต่งฟุ้งซ่านนะ ความเพียรใดๆอาจจะพ้นจากความทุกข์ได้ก็ความเพียร นะอันนี้หนทางดับทุกข์ได้ ก็คือ นะขยันหมั่นเพียรในการดับทุกข์อันนี้เขาก็ดับความทุกข์ที่คิดถึงนี่นะเขาก็มุ่งไปที่ ชาวราศีสิงห์นะ มุ่งว่ารักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวมุ่งมั่นตั้งใจ อันนี้เพศตรงข้ามนี้ก็ได้ทำงานเทคโนโลยีงานออนไลน์ประสบความสำเร็จมั่นคงมีชื่อเสียง เป็นคนจริงจังจริงใจเป็นนักต่อสู้ผู้เข้มแข็ง พึ่งพาตนเอง อันนี้ได้รับการยกย่อง ว่าได้รับ ความรู้ความสามารถเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอบอุ่นนะคะเป็นผู้ให้มีความเป็นนักปกครองที่ดี เป็นผู้ทำอะไรตรงไปตรงมานะคะแสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตก็สำเร็จแล้วในการงาน นะอันนี้ในเรื่องความรักลงตัวแล้วอันนี้ในเรื่องการงานเขาก็ โชคดีประสบความสำเร็จอันนี้มีเกณฑ์ก็จะได้ แต่งงานนะคะจริงจังตั้งใจจริงค่ะมีโอกาสที่ได้ทำการงานใหญ่โตเป็นผู้บริหาร มีความวางเฉยอุเบกขา ความสุขสงบอบอุ่น บริหารจัดการด้วยตนเองก็มีโอกาสจะได้ พบกับรุ่นพ่อรุ่นพี่เพื่อนทำการงานนี้ก็ได้ทำการงานกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล มีโอกาสก็จะได้ ไปศึกษาต่อณต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ อันนี้การงานเขานี่ก็มีลาภลอยผลการเงินรายได้มาแบบฟลุกๆเสมอ เป็นนายหน้าที่ติดต่อค้าขาย มีการเงินจาก สติปัญญาความรู้นะคะ ได้เป็นใหญ่เป็นโตในภายภาคหน้านะคะ ก็ได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียวว่าชายหญิงนี่ก็ได้เป็นคุณหญิงคุณนาย ฐานะก็จะสูงขึ้นก็จะพบคู่ที่มีฐานะดีร่ำรวยนะคะ เป็นคนที่ อบอุ่นเป็นผู้ให้นะคะ ก็เป็นคน ที่มุ่งมั่น ตั้งใจค่ะ เพื่อความอุดมสมบูรณ์นี้ก็จะมาเยือนแล้วนะคะ การงานก็ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับงานเกษตรกรรม งานความสวยความงามค่ะ มีความรัก รักนี่ก็เกรงใจกันและกันนะคะ มีความ ยกย่องให้เกียรติกันและกัน ได้พบเนื้อคู่ค่ะ โชคดีนะ หญิงชายนี่ก็จะได้พบคู่อุปถัมภ์มีขั้น ได้แต่งงานรักที่สมหวังนะคะ พอใจในสิ่งที่มีแล้วเมตตาช่วยเหลือ ผู้อื่นด้วยความจริงใจก็จะได้ มีสมาธิ กับการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ มีสติค่ะ ก็ อยู่กับ พระศรีรัตนตรัยนะคะ พ้นความทุกข์ได้ด้วยความเพียรเขามีความคิดเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งคู่เนี่ยค่ะ คำแนะนำให้กับชาวราศีสิงห์คนโสดนะผู้ผ่านประสบการณ์ความรักมาแล้ว ผ่านการบ้านมาแล้วนะก็ได้พบคู่แล้วค่ะ นะรักกันและกัน รักจริงหวังแต่งอบอุ่นอ่อนโยนนะคะเหมือนพ่อเหมือนแม่ และให้ความใจดีมีเมตตา ได้พบรักอีกครั้งนะคะ ที่ประสบการณ์นั้นก็ผ่านไปแล้วนะได้ลาภ และการเงิน มาพบกันนะคะ การเติบโตก็จะเกิดขึ้นต่อไปนะเติบโตขยายผลออกไปการงานขยันหางานก็มีการเงินเข้ามาค่ะ ร่ำรวยมากเลยนะคะ จากความขยัน อันนี้ก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับงาน สตรีนะคะดีมากได้รับความอุปถัมภ์ จากนารีอุปถัมภ์เป็นคนสวยคนหล่อนะคะ มีรักเข้ามาให้เลือก เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะรักที่เลือกแล้วลงตัวแล้ว ลาภผลการเงินก็ได้พบคู่แล้ว นะคะอาทิตย์ เป็นมิตรกับครูก็ได้พบกับมิตรที่ดีแล้วนะพฤหัสเล็งไปที่ลัคนา ได้พบกับ คู่แท้รักแท้มีโอกาสจะได้แต่งงานกันนะคะอันนี้ก็มุ่งมั่นไปที่สร้างตัวนะคะกับการ ขยันหางานก็มีการเงินมั่นคงค่ะเป็นเศรษฐีค่ะชาวราศีสิงห์ คนโสดได้พบคู่ ที่จะ รัก จริงค่ะ Abundant ค่ะคำแนะนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ชีวิตรับเข้ามาสู่ชีวิตด้วยความเมตตากตัญญู กฎแห่งแรงดึงดูดอยู่ใกล้กับสิ่งใดก็เป็นเช่นเดียวกันกับสิ่งนั้น เมื่อรู้สึกเมตตาสนุกคิดบวกสิ่งดีก็ตามมา จดจ่อสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ขาด ความอุดมสมบูรณ์ด้วยผลไม้ข้าวปลาอาหารพอใจในสิ่งที่มี ไม่ว่าความรักครอบครัว ขอบคุณอาหารที่คุณกินเสื้อผ้าที่คุณใส่ไว้ใจตนว่ามีเพียงพอแล้วจำไว้ว่ายิ่งเอายิ่งอด สละให้หมดยิ่งให้ยิ่งได้ พอใจแล้วค่ะมาพบ คนที่อบอุ่นนะคะเมตตากรุณา ให้ความรักและเมตตาต่อกันค่ะ Inspiration สร้างแรงบันดาลใจด้วยความงดงามที่มีอยู่รอบตัว ความคิดใหม่สร้างสรรค์ กิจวัตรประจำวันเรียบง่าย ปรารถนาจินตนาการก็ผ่อนคลาย จดจ่ออยู่ กับต้นไม้ดอกไม้สัตว์เลี้ยงแสนรัก สัมผัสจินตนาการความมหัศจรรย์ของความคิดสดใสติดปีกโบยบิน Purpose เป้าหมายค่ะจุดมุ่งหมายด้วยจิตวิญญาณเปิดเผยความจริงไม่ว่างานชีวิตส่วนตัว ความเชื่อด้วยพลังที่มีแม้เหนื่อย คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงเรียงลำดับสิ่งที่จะทำเริ่มด้วยการทำสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ให้เวลาติดตามด้วยใจสู่พลังบวกที่จะช่วยนำคุณไปสู่ความฝันที่ชุ่มชื่นใจ อันนี้ก็ มาพบกับคนที่ มีจุดมุ่งหวังมีเป้าหมายเดียวกันนะคะ ความคิดจิตปรุงแต่งนะคะสามารถควบคุมความคิดได้นะ เราทั้งคู่นะจะล่วงความทุกข์ได้ด้วยความเพียรนะเพียรทำมา หารายได้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตที่จะอยู่ด้วยกันกับคู่ ยั่งยืนนะคะเป็นคู่แท้กันค่ะ ยินดีด้วยนะคะ